คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งชีวิตดูเหมือนจะวุ่นวายไปหมด ปัญหามากมายถาโถมเข้ามาจนทำให้เราลืมไปว่า ความสุขที่แท้จริงอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด แต่แท้จริงแล้วความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามีหรือสถานการณ์ที่เราพบเจอ แต่ขึ้นอยู่กับ วิธีที่เรามองโลกและวิธีที่เราเลือกใช้ชีวิต วันนี้เราจะมาแบ่งปัน ห้า วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณค้นพบความสุขอีกครั้ง และทำให้ทุกๆวันของคุณเต็มไปด้วยรอยยิ้มและพลังงานบวก พร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย วิธีที่หนึ่ง ใช้เวลากับธรรมชาติให้มากขึ้น คุณเคยสังเกตไหมว่าทุกครั้งที่คุณเดินออกไปสัมผัสธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่นในสวนสูดอากาศบริสุทธิ์หรือแค่มองพระอาทิตย์ตกดิน หัวใจของคุณจะรู้สึกสงบและเบาสบายขึ้นอย่างน่าประหลาด นั่นเป็นเพราะว่าธรรมชาติมีพลังที่ช่วยเยียวยาจิตใจของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อ เสียงนกร้อง ลมพัดเบาๆ หรือแม้แต่เสียงคลื่นซัดฝั่ง สิ่งเหล่านี้ช่วยปลอบประโลมจิตใจ และทำให้เรารู้สึกเป็นอิสระจากความวุ่นวายในชีวิต ดังนั้นลองจัดสรรเวลาสักเล็กน้อยในแต่ละวัน ออกไปเดินเล่นทอดสายตามองท้องฟ้าหรือแค่ปล่อยให้ตัวเองได้อยู่กับความเงียบสงบของธรรมชาติ แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขบางครั้งก็เรียบง่ายกว่าที่คิด วิธีที่สอง ออกกำลังกายเป็นประจำ คุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้าหมดกำลังใจ หรือไม่มีพลังงานในการใช้ชีวิตไหม ถ้าใช่บางทีร่างกายของคุณอาจกำลังงอต้องการการเคลื่อนไหว การออกกำลังกายไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงงอ แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้จิตใจของเรามีความสุขขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ ทุกครั้งที่เราขยับร่างกายไม่ว่าจะเป็นการเดินเร็วๆวิ่งเหยาะๆหรือเล่นโยคะ สมองของเราจะหลั่งสารแห่งความสุขที่เรียกว่า เอนโดรฟิน ออกมา สารตัวนี้มีพลังที่ช่วยลดความเครียดบรรเทาความวิตกกังวล และทำให้เรา รู้สึกสดชื่นขึ้นในทันที คุณไม่จำเป็นต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในฟิตเนส แค่เริ่มต้นด้วยการเดินเล่นในสวนสาธารณะ ออกกำลังกายที่บ้านง่ายๆวันละ สิบถึงสิบห้า นาที และทำให้มันเป็นนิสัยแล้วคุณจะพบว่าร่างกายที่แข็งแรง นำมาซึ่งจิตใจที่แจ่มใสและเปลี่ยนไปด้วยพลัง วิธีที่สาม ใช้เวลากับคนที่เรารัก ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณหัวเราะสุดเสียงกับเพื่อนสนิท ช่วงเวลาที่คุณได้พูดคุยเปิดใจกับคนในครอบครัว หรือช่วงเวลาที่คุณกอดใครสักคนแน่นๆ ด้วยความรู้สึกอบอุ่น ความสุขเหล่านั้นไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน แต่มันเกิดขึ้นจาก การได้อยู่กับคนที่เรารักและรักเรา มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการความสัมพันธ์ และไม่มีอะไรที่เติมเต็มหัวใจของเราได้ดีไปกว่าการมีคนที่เข้าใจเราอยู่ข้างๆ ดังนั้น ไม่ว่าคุณจะยุ่งแค่ไหนลองใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนบ้าง ปิดโทรศัพท์ วางงานแล้วให้ความสนใจกับคนรอบตัว เพราะบางครั้ง ความสุขที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ตรงหน้าคุณมาตลอด วิธีที่สี่ เรียนรู้ที่จะปล่อยวางและฝึกคิดบวก เคยไหม ที่จิตใจของเราหมกมุ่นอยู่กับความคิดลบๆ เครียดกับอดีต วิตกกับอนาคต หรือจมอยู่กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ความคิดเหล่านี้กำลังขโมยความสุขจากคุณไปโดยที่คุณไม่รู้ตัว แต่รู้ไหมว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แต่เป็น วิธีที่เรามองมันต่างหาก ลองฝึกปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นและมุ่งความสนใจไปที่ปัจจุบัน มองหาเรื่องดีๆในชีวิตแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม เขียนสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน และฝึกตัวเองให้มองโลกในมุมที่สวยงามขึ้น เมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปด้วย วิธีที่ ห้า ทำในสิ่งที่รักและสร้างเป้าหมายให้ชีวิต คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตของคุณกำลังขาดอะไรบางอย่าง บางครั้งความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่เรามี แต่มาจากการที่เรารู้ว่าเรากำลังเดินไปสู่จุดหมายอะไร ลองถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณตื่นเต้น อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณอยากลุกจากเตียงในทุกๆเช้า การมีเป้าหมาย และได้ทำในสิ่งที่เรารัก จะทำให้ทุกๆวันของเรามีความหมายมากขึ้น เริ่มต้นเล็กๆ วางแผนสิ่งที่คุณอยากทำ และค่อยๆก้าวไปทีละก้าว จนกว่าคุณจะถึงจุดหมาย แล้วคุณจะพบว่า การมีเป้าหมาย คือหนึ่งในกุญแจสำคัญของความสุข และนี่ก็คือ ห้า วิธีที่จะช่วยให้คุณมีความสุขมากขึ้นในชีวิต หนึ่ง ใช้เวลากับธรรมชาติให้มากขึ้น สอง ออกกำลังกายเป็นประจำ สาม ใช้เวลากับคนที่เรารัก สี่ เรียนรู้ที่จะปล่อยวางและฝึกคิดบวก ห้า ทำในสิ่งที่รักและสร้างเป้าหมายให้กับชีวิต ความสุขไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่มันคือการเดินทางที่เราสร้างขึ้นในทุกๆวัน เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่วันนี้แล้วคุณจะพบว่าความสุข อยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คิด ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา กดแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนที่คุณรักได้รับแรงบันดาลใจไปด้วยกัน และที่สำคัญกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า